พระปิดตาและเนื้อผงยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี มหาเสน่ห์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนื้อเกสร ปลดหนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสร เงินล้านปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสร จัมโบ้สองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสร ยันดวงเล็กปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อผงธูป กนกข้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อเกสร ณธนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อเกสร สิวลีสีเหลี่ยม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสร สิวลี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อบาลาน สิวลีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อเกสร พระสังกัจจายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื้อเกสร พระสังกัจจายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื้อใบลาน ท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะสามารถส่งรูปให้ดู สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ